นี่เราจะมาล่าท้าอีผีนะครับว่าอีผีมันอยู่ตรงไหนเราไปดูกันเลยนะครับทุกคน เราจะขับรถไปห้องดีอะไรกันนะ นี่นะครับทุกคน ดูมันอ่ะอุ้ยอุ้ย
ว้าวกูทอดหรือว่าจะไม่กลัวไม่ได้
อีผีมาแล้วอีผีมา นี่เราจะมีผีอยู่ไหมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูก่อน ดูสิ อุ้ยผมได้ยินเสียงก็แก้เหมือนเสียงอะไรบางอย่างเลยอะครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเหมือนมีเสียงเลยอุ้ย เฮ้ย
โอ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย ไม่ได้
โอ้ไม่รู้ว่าเสียงอะไรก็ไม่รู้
เราต้องไม่กลัว เราต้องไม่กลัว เราไม่กลัว แล้วเราอย่าหนี เราใช้สวดมนต์สู้
จะหมดแล้ว
เราสวดมนต์สู้ เราสวดมนต์สู้ เราอย่าหนี
ตัดหมด
เราสวดมนต์
เฮ้ยผีผีมันต้องหายไปแล้วครับ
สวดมนต์สู้สิ สวดมนต์สู้ผี
อะไรอ่ะ เสียใบไม้อ่ะ
มันไม่เนียนเลย